ก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้วันที่สิบนะครับ วันนี้นี่เราจะมาหา candy กันนะครับ นี่วันนี้เป็นวันฮาโลวีนเนาะใน ในวิกิวิศาสตร์เนาะเราจะมาหากันนะครับ นี่เป็นวันฮาโลวีนนะเป็นวันของวิกิวิศาสตร์เนาะ เราก็อย่างแรกครับเราก็เดินมาหาคนนี้นะครับ แล้วก็คุยกับเขานี่ แล้วให้เราก็ หา candy นะครับ ก็คือกดอันนี้ลงไปนะครับ เขาจะบอกว่าเขาจะจะจบที่ พฤศจิกายนนะครับ แล้ววันที่สามนั่นเองนะครับ แล้วก็กดตัวเวว่าเป็นวิธีหา candy เราต้องหา candy จนกว่าจะซื้อนี้ได้นะครับนี่ โอเค ไปรับ candy แรกนะครับ เราก็ทำน้ำยาไปเลยนะ มันจะชอบ bug นะครับ เกมอ่ะ มันเป็นเกมที่หัวร้อน นะ candy แรกอะก็น่า ก็อยู่ตรงนี้เลยนะครับ candy แรกก็หาได้ทั่ว map ต้องหาทั่วทั่ว map ก่อนนะครับ วันนี้คือปัญหานะ ผมเล่นเป็นมือถือนั่นแหละ มันเลยไม่มีเว็บสามให้ โอเค เราก็มาแถวๆนี้เนาะ นี่เราก็จะมีก็จะมี candy เต็มไปหมดเลย เราต้องมีเวลาเก็บถึงนั่นนะครับ มีอะไรมาเราไม่ต้องเก็บนะครับ เราพอเราทำเสร็จปุ๊บเราก็เก็บไปเลยเนาะ นี่เก็บ candy candy เนาะ แล้วก็ candy ตรงนั้นอีก นี่ เดิน โอเคครับเราก็มาแถวๆนะครับ ทั่วๆเลย หาเช็คทั่วๆ มีบอสด้วยเหรอ บอสตายตั้งแต่แรกเหรอ ขอไปด้วยนะเรื่องเสียบปวดนะครับ แล้วก็เก็บตรงนี้ไปเลยเนาะ นี่ พอเก็บไปเสร็จปุ๊บ เรามีเวลานะครับ มีในการเก็บไปทั้งวันเลย อันนี้ก็ไม่มีเกมไม่มีละ แอ็กซ์โลโต้ไม่ต้องสนใจครับเราทำคลิปละ มีคนต้องการ มีคนต้องการเอเลี่ยน แต่ว่าเอเลี่ยนไม่มีละ แล้วก็เก็บตรงนี้เลย candy ในนี้ก็มีเนาะ แล้วตรงนั้นอีกครับ นี้นี้อีกแล้วก็เก็บในนี้เลย เหมือนจะหมดแล้วนะครับมันมีแค่นี้แหละ หรือเปล่าหรือมันไม่มี โอเคน่าจะมีแค่นี้แหละครับ ผมว่า แล้วเราก็ไปตรงนั้นนะครับ นี่ มันก็จะมีหม้อของเราอยู่ โอเค โอเคเราก็มาหาเขาเลยนะครับ นี่พอเราหาเก็บ candy เสร็จนี่มันต้องหนึ่งพัน แปด อืม ร้อยนะครับนี่แล้วก็วิธีอันนี้นะ นี่นี่ ชาวบ้าน มีแค่นี้นะครับเราต้องออก ไป เฮ้ยเอเลี่ยนมาได้แล้วเอเลี่ยนกลับมาแล้วครับ เราต้องไปอยู่กับชาวบ้านนะครับซึ่งมันมีกี่ชาวบ้านก็ดูก่อน มีหนึ่งเอ้ยคือหนึ่งคือก๊อปปี้นะครับสองคือยันเดียวนะครับอันนี้ คือเออเออออฟนะครับอันนี้ก็น่าจะเป็นอะไร อะไรก๊อปปี้กลัวเออ noodle นะครับ บอกก็ noodle stew นะครับแล้วก็ ใส่นะครับแล้วก็ไปกินต่อหน้านะครับอยู่หน้าก๊อปปี้เนาะแล้วก๊อปปี้จะป้อนนะครับ ป้อน เออเออ ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่าตอนนี้น่าจะสมบูรณ์ยัง ถ้าสมบูรณ์แล้วน่าจะป้อนได้อยู่แล้ว ถ้ายังไม่สมบูรณ์ก็รอไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะสมบูรณ์ นี่เราก็จะมาหาก๊อปปี้นะครับ แล้วนี่เราก็จะดื่มตรงนี้เลยนะครับ ดื่มเสร็จปุ๊บเราก็จะอย่างนี้นะครับ noodle นี่ oh my god เดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่ป้อนนะครับเราก็มาคุย เด็กนี้เนาะ น่าจะไม่เป็นไรนะมันป้อนได้แค่นี้แหละครับท่านผู้ชมมันไม่มีอะไรต่อแล้วอะ ความจนกว่ามันจะถึงอะ ความจนกว่ามันจะถึงเอหนึ่งพันแปดร้อยนะ ตอนนี้ยังไม่ปัจจุบันนะ ต้องรอไปสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบสี่ออกสิ้นสามยี่สามยี่ ยี่ สามสิบนะครับถ้าถึงสามสิบก็เป็นวันเป็นวันถึงนะครับ ใกล้ เราสามารถเก็บได้ถึงนั้นเลยแต่ว่ามีคนมาแย่งเสบียงผมเปล่า โอเค เออจะเปลี่ยนเป็นนี่นี่ โอเคเราเลเวลยี่สิบเอ็ดแล้วครับตอนนี้ หาของปรุงใหม่ได้นะครับเราก็จะมีเลเวลขึ้นไปเรื่อยๆ และตอนนี้นี่เราก็จะสามารถอันนั้นได้นะครับ ไปแกล้ง ยู ซี ดีก็อีกออฟก๊อปปิ้นยังไม่กลัวนะป่ะ ก็ยังไม่กลัว ยังไม่สำเร็จนะ ให้สำเร็จนะครับเรายังไม่สำเร็จอยู่เลยเราก็ต้องทำอะไรก็ เยอะแยะน่าจะต้องสมบูรณ์ก่อนนะครับ ต้องสมบูรณ์มั้ง ดูครับว่าอันนี้มันขึ้นมาข้างบนนะ ก็เราลองกดอันนี้สิมันหา candy นี่แล้วก็ เย่ เย่เย่ เย่ เราลองกดข้างล่างนี้นะครับโอเค คุยกับเขาเรียบร้อยนะครับเราก็ เอานี้ไปนะครับ ลองอีกรอบหนึ่งนะครับให้เราลองอีกรอบหนึ่งนะครับ ถ้าไม่ได้ผลนะครับเราก็จะ ไม่ได้นะครับ ถ้าได้ผลเนี่ยผมก็จะทำไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าผมจะได้ candy ไปเยอะๆนะครับขอตัดก่อนนะก็จะจนกว่ามันจะเดินถึงโอเคครับเราก็ข้ามมาถึงตรงนี้ครับเราก็ป้อนไปเรียบร้อยนะครับโอเคครับ ตอนนี้นี่เราก็เอ้ยเราเราก็กินไปนะเมื่อกี้เมื่อกี้ผมเห็นประตูวาร์ปอย่างเนี้ยเมื่อกี้ผมตัดครับ สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเราจะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะครับ แล้วเราจะเราจะได้ ติดตามผมด้วยนะครับเวลาติดตามกดติดตามนั่นแหละ ก็สำหรับขอบายแล้วกันนะบายเจอกันคลิปหน้านะครับ แล้วคุณไปสะสม candy จนถึง วันที่สามนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับเจอกันคลิปหน้าบาย